สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ วันแห่งการจากลา แอนนาโพสต์ไว้อาลัยแตงโม Good Bye My Friend 24 พฤษภาคม คุณแม่พนิดาและญาติญาติรวมทั้งเบิร์ดเทคนิคแฟนแตงโม เดินทางไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ เพื่อรับร่างแตงโมไปทำพิธีฌาปนกิจ พร้อมกับบอกแตงโมว่าเป็นอภิชาตบุตร แตงโมยอมเหนื่อย ยอมลำบาก เพื่อให้พ่อแม่อยู่สุขสบาย หากชาติหน้ามีจริง ขอให้เกิดมาเป็นลูกแม่อีก เพราะเป็นคนดี เห็นแล้วรู้สึกสงสาร รู้สึกว่าเสียชีวิตไปเร็ว ยังทำใจไม่ได้ แต่ดีใจที่วันนี้ได้แต่งตัวให้โมอย่างสวยงาม ใส่ชุดขาว ซึ่งเป็นชุดของแตงโม รองเท้าส้นสูงคู่โปรดที่มีโบ พร้อมเครื่องประดับแหวน สร้อยคอต่างหู กำไลที่เป็นเพชร และใส่มงกุฎที่คุณแม่ทำเอง พร้อมไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ ส่วนพิธีฌาปนกิจเริ่ม 12:30 น.เปิดให้สื่อมวลชนเข้าเก็บภาพบรรยากาศภายในห้องพิธีการ จากนั้นเวลา 14 นาฬิกาเข้าสู่ช่วงพิธีการ ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าเก็บภาพ เนื่องจากพื้นที่จำกัด สามารถรับชมการถ่ายทอดสดผ่านช่อง YouTube ของคริสตจักรได้ แอนนาเพื่อนสนิทแตงโม ก่อนหน้านี้เจ้าตัวเผยถึงสาเหตุทำไมถึงไม่ร่วมพิธีฌาปนกิจ ล่าสุดเจ้าตัวโพสต์ไว้อาลัยเพื่อน ระบุว่า วันแห่งการจากลา Goodbye my friend ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ